ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ everybody ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเจด้าก็ห่างหายจากการแต่งหน้าไปนานนะคะ วันนี้เนี่ยเจด้าก็จะมา รีวิวการทาลิปของ Maybelline ให้คุณผู้ชมดูนะคะ แล้วก็รีวิวแปรงนะคะ แล้วเจด้ามาบอกก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าทายังไงนะคะ แต่เราจะไปเจอกันตอนไลฟ์สดนะ เพื่อให้การไลฟ์สดของเราเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นแทนที่จะเป็นด่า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 ต่อไปเนี่ยเจด้าไม่ตอบแล้วนะคะ คนที่มาด่าเพราะว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาด่ากันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยอย่าคิดที่จะมาดูนะคะ โอเคเนาะคุณผู้ชมเนาะนะคะ เดี๋ยวก็มีประโยชน์มาฝากนะ อุ้ยคอแดงไปเป็นอะไรมาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรโดนแตงโมมั้ง <laughs> เกี่ยวปะเนี่ย ไม่รู้ว่าคอแดงไม่รู้ว่าเป็นอะไรมานะเจด้าเพิ่งมาจากเซนจูรี่นะคะ มาจาก อนุสาวรีย์นะคะคุณผู้ชมค่ะมาจากโรงเรียนนั่นแหละจริงๆมาจากโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมค่ะพูดสรวนนิดนึงเพราะว่าปวดหัวมากเลยกับวันนี้นะคะ อาจจะมี2ด้านนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วก็มารีวิวว่าแปรงแต่งหน้าที่ใช้แต่งหน้าให้ลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ที่น้าอิ๋วฝากมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เมาท์มอยอะไรต่างๆนานานะคะ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่ไลฟ์สดนะคะขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูนะคะ โอเคเนาะนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะนะคะอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบละกันนะคะเจด้าก็ไม่ถามว่าแคร์ไหมก็แคร์นะแคร์เหมือนเดิมนะคะแคร์ทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะแต่ว่าเจด้าอยากจะบอกไว้นิดนึงนะคะ ให้ยับยั้งใจอารมณ์นิดนึงตัวเองนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบเนาะอยากให้ใช้มารยาทคุยกันนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ยจะพยายามไม่สนใจนะคะขอบคุณมีคุณแม่นะคะ มีคุณแม่จาก เชียงรายนะคะ มาเตือนว่าคือบางทีมันก็เกินไปนะคะอ่ะโอเคเจด้าก็ โอเคนะคะเจด้ากับสีพยายามปรับตัวนะคะ ในเรื่องของการด่านะคะ โอเคเนาะแต่บางทีเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่ามันเกินไปจริง ๆนะคะแหละแต่ก็ไม่สนใจแล้วนะคะณ moment นี้นะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะคะ ดูคลิปแรกแล้วไม่ชอบนะคะ อย่าเลือกที่จะดูคลิปที่2นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าโง่นะขนาดรู้ตัวเองว่าไม่ชอบแล้วยังมาดูอีกนะคะ คุณไม่ชอบเจด้านะคะ เป็นปัญหาของใครเป็นปัญหาของคุณนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของเจด้าเพราะฉะนั้นจัดการกับปัญหาตัวเองให้ดีนะคะ แล้วนะคะ เจอกันกับการรีวิวแปรงว่าเจด้ามีแปรงอะไรบ้างนะคะเจด้าต้องบอกก่อนนะลืมกระเป๋าเครื่องสำอางไว้ที่โรงเรียนนะคะจะลืมไว้ที่ห้องนาฏศิลป์โรงเรียนนะคะ ก็เลย จะมารีวิวเท่าที่มีแต่เยอะมากๆเลยนะคะก็30 กว่าแปรงอะเยอะมากนะคะ โอเคนะคะ เจอกันนะคะกับไลฟ์สดนะคะ in YouTube นะคะ ตอนประมาณ5โมง 10 นาทีแล้วกันเนาะโอเค คุณผู้ชมเจอกันค่ะ